สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้เราก็อยู่กับแม่ นี่ผู้สาวผู้สาวขอนแก่นกลางโฮมพาม
สาวขอนแก่น
อืมผู้สาวยันดำ
เนี่ย
คนไหนตอนนี้เรามามาดักรถนะแม่นะ
ค่ะมาดักรถแมคโคร
ครับ มาดักรถแมคโครรถแมคโครกำลังมานู้นเราก็จะเพื่อนหาตำแหน่งลงบ่เจอ
พ่อใหญ่เจ้าสิมารับหนู
นี่มาแล้ว วันนี้เราก็รอเพื่อนหาตำแหน่งบ่เจอ ตอนนี้ก็เจอแล้ว วันนี้เราจะมาปรับที่กัน ข้างในนู้นเดี๋ยวตามดูเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู้นนะ นี่ทางลงก็จะประมาณนี้ ไฟก็มี เพื่อนหาตำแหน่งเข้าบ่เจอก็เลย ออกมารับเพื่อน ตอนนี้เพื่อนก็กำลังมาแล้ว นี่ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวมาตามดูในคลิป ไทยอุดรเด้อ นี่ตอนนี้ก็ไปให้เพื่อนเอา รถเอาอะไรลงของเพื่อนก่อนเดี๋ยวพี่เพชรก็จะไปรออยู่ด้านใน นี่ไป เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเพื่อนก็จะเข้ามา ถึงตำแหน่งแล้ว เห็นไหม ช่วงนี้มัน เพื่อนจะทำนากันน้ำมันเลย เยอะแต่ของเราไม่เป็นไรเพราะว่า ถามแม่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 คนพื้นที่เพื่อนบอกว่าฝั่งนี้น้ำไม่ท่วม สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่บอกว่า น้ำกลัวน้ำจะท่วมก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า โซนนี้ ไม่ท่วม ได้ยืนยันจาก ปากแม่แม่ที่เพื่อนเป็นคนพื้นที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัย ไหนเป็นสมัยไหน รับรองไม่ท่วมล้านเปอร์เซ็นต์ มี กำลังลงมาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟเป็นถนน ทางเข้าเดี๋ยวเราปรับใหม่ส่วนด้านบนที่เป็นถนนเดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะเป็นลาดยางครับ โอเคต้องรอเพื่อนสักพักนึงก่อน เพื่อนมีโครงการอยู่แม่บอกมีโครงการที่จะทำเลียบคลอง มันก็จะสะดวกอีกทางหนึ่ง อย่างนี้ ถนนก็ถนนเข้าก็กว้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมา ปรับที่กันเอาดินขึ้นตาก แล้ว <coughs> ที่เหลือก็ตามดูในคลิปเด้อเดี๋ยวพี่เพชรจะลงทยอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้เรา ก้าวแรกเราซื้อที่อันนี้คือก้าวที่สอง ก้าวที่สองคือเราต้องปรับ ที่เตรียมให้ดินแห้งเอาดินลง แล้วก็จัดพื้นที่สำหรับ บ้าน ที่จะมา แล้วก็ร้านในฝันของเรา ยังไงฝากพี่ๆ เอฟ ซี ช่วยดู คลิปดูโฆษณา กด <coughs> นั่นให้ไทยอุดรกับพี่นัทเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยอุดรแล้วก็พี่นัทพี่เพชรอีกทางหนึ่ง ตอนนี้ก็นู่นเพื่อนกำลังมาแล้ว รอเพื่อนลงมาก่อน นี่ตอนนี้กำลังเคลื่อนมาแล้วนะครับใจเย็นๆรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาปรับที่ปรับทางกันให้มัน ดูสวยดูงาม ส่วนวันนี้ก็ บรรยากาศเป็นใจไม่มีฝนมีฟ้า แดด เหมาะแก่การทำงาน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย